สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นรุ่น XL+Sport นะคะ เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ วันนี้แหม่มมาในชุดแต่ง F150 นะคะ เป็นรถคันสีดำพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ด้านหน้าของแหม่มนะคะแหม่มก็จะติดเป็นชุดหน้า F150 นะคะ มาพร้อมไฟมัดหน้ามัดแตงนะคะ แล้วก็มาด้วยสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะเป็นรูปลายแรดนะคะ ครอบกระบะไอข้อฝากระโปรงเต็มคันนะคะสำหรับด้านหน้าของแหม่มนะคะ ส่วนด้านข้างของแหม่มนะคะ ก็จะมีเป็นตัวราวหลังคานะคะ สติกเกอร์รอบคันนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ แล้วก็ส่วนท้าด้านหลังนะคะแหม่มติดเป็นตัว sport bar นะคะ Outlander นะคะ พร้อมกับตัวกันชนท้าย Outlander พร้อมห่วงลากจูง2ห่วงเหมือนกันนะคะ พร้อมชุดครอบรอบคันนะคะ แล้วก็ใส่เป็นล้อยาง 16 ของเรานะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มมาชมเลยค่ะ สำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นชุด F150 นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นอักษร FORD นะคะ ฟอนต์อักษร Ford นะคะ สีดำตัดด้วยขอบ สีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูป3มิตินะคะของตัวอักษร Ford ค่ะ มาพร้อมไฟนะคะ3ดวงนะคะ ขนาดเต็มหลอดนะคะ เป็นไฟ LED 3 ดวงนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ติดเป็นอักษร Ranger สีแดงให้นะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ แล้วด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้แหม่มอัปเกรดเป็นไฟหน้ามาแต่งให้นะคะ มีครีบฉลาม3ครีบนะคะ พร้อมวงแหวนนะคะ ตัวนี้จะเป็นวงแหวน สีน้ำเงินนะคะ พร้อมไฟ daylight นะคะ อัปเกรดให้นะคะ ส่วน ด้านหลังด้าน ส่วนตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะที่แหม่มติดเพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้านะคะ พร้อมไฟตัว C นะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ พร้อมลาย แรดสีแดงนะคะ ตัวนี้เต็มคันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้แหม่มติดซุ้มล้อเป็นขนาด 6 นิ้วค่ะ ไม่มีปักหมุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดเป็นลายเรียบนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะติดเป็นแบบ มีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ มาพร้อมนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแม็กนะคะ ขนาดขอบ 16 ค่ะ เป็นยางมอนเตอร์นะคะ AT3 ลายดอกไม้คลิปเงินของเรานะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของเราอยู่นะคะ มาพร้อมตัวนี้ค่ะ เป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ เต็มคันค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ราวหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะเข้ากับตัวรถนะคะ แหม่มใช้วิธีโดยการยิงซิลิโคนเข้าไปให้นะคะ พร้อมกันสาด4ชิ้นนะคะ เบ้ามือจับ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะแหม่มติดเป็นชุด sport bar นะคะกันชนท้ายเหล็ก Outlander นะคะ พร้อมห่วงลากจูง2ห่วงค่ะ ส่วนด้านท้ายก็เป็นที่ครอบไฟท้ายครอบไฟหน้านะคะ เป็นชุดครอบรอบคันค่ะ ที่แหม่มติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าชอบ แคมเปญคันนี้ของแหม่มนะคะ ที่แหม่มฟรีชุดแต่งให้นะคะ รบกวนทักหาแหม่มนะคะ ที่ไลน์หรือเบอร์เดิมที่แหม่มให้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ในส่วนรอบๆตัวรถของเรานะคะแหม่มก็ได้นำเสนอแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจชุดแต่งแบบคันนี้นะคะ กระจังหน้าชุดหน้า F150 นะคะ แล้วก็ลายแม็กนะคะ ชุดแต่งเท่ๆรอบคันเหมือนคันนี้นะคะ ก็ติดต่อหาแหม่มทางเบอร์หรือ ID ไลน์ที่แหม่มให้ไว้ด้านข้างนะคะ สำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ